การรวมเป็นหนึ่ง คืออุ้มแมวสาวขึ้นมาอย่างแน่วแน่ เจ้าแมวดำยังคิดว่าเจ้านายต้องการทำอะไรไม่ดีต่อมัน แต่แท้จริงแล้วชายหนุ่มเพียงแค่ทดสอบความสามารถของเซวินเทียนถง จากนั้นเขาก็พาเจ้าแมวดำมาที่สุสานมังซาน เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นดินแดนสุดอันตรายที่เต็มไปด้วยพลังหยินและพลังชั่วร้าย แค่ฝังสุนัขตัวหนึ่งก็สามารถกลายเป็นสุนัขสามหัวแห่งนรกได้ ดังนั้นเมื่อความแปลกประหลาดมาถึงทั่วโลก ผู้ดูแลสุสานก็กลายเป็นอาชีพที่แข็งแกร่งที่สุด เขาจำเป็นต้องหาวิธีที่จะก้าวล้ำหน้าไปก่อน แต่ในขณะนั้นเอง ทันใดนั้นเสียงตีฆ้องก็ดังขึ้นรอบๆ เห็นหญิงชราที่มีหัวเป็นไก่และร่างเป็นมนุษย์คนหนึ่งกำลังตีฆ้องและตีกลองไปด้วย พร้อมกับตะโกนว่าเด็กๆมากินข้าวกันเถอะ ทันใดนั้นในวินาทีถัดมา สิ่งแปลกประหลาดนับไม่ถ้วนกลับคลานออกมาจากหลุมศพ ชายหนุ่มที่เห็นฉากนี้ถึงกับสบถในใจว่าตัวเองโชคร้ายจริงๆ ไม่คิดเลยว่าเพิ่งมาถึงก็เจอกับกลางคืนที่มีการปรากฏของสิ่งแปลกประหลาด แต่ในขณะที่เขากำลังคิดหาวิธีรับมือ หางของแมวดำตัวเล็กถูกใครบางคนสัมผัสอย่างกระทันหัน ตอนแรกมันยังคิดว่าเป็นการแกล้งของเจ้าของ แต่กลับพบว่ามือทั้งสองของชายหนุ่มอยู่ข้างหน้า คนหนึ่งกับแมวหนึ่งตัว ทันใดนั้นก็รู้สึกถึงลางร้าย และเมื่อพวกเขาหันกลับไปมอง ก็เห็นหญิงสาวหน้าตาน่ากลัวปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้แมวดำที่กลัวกลับคืนสู่ร่างเดิมในทันที คุณผู้หญิง ที่นี่ไม่อนุญาตให้เล่นชิงช้านะครับ เมื่อเห็นว่าชายหนุ่มกลับไม่กลัวเธอ หญิงสาวแปลกประหลาดเร่งความเร็วพุ่งเข้ามาทันที เพราะมีเพียงการทำให้มนุษย์กลัวจนจิตวิญญาณออกจากร่าง เธอถึงจะฉวยโอกาสกลืนกินชีวิตที่หลงอยู่ของอีกฝ่ายได้ แต่ชายหนุ่มที่เห็นฉากนี้กลับสงบนิ่งอย่างมาก ถึงกับแซวว่าวิญญาณหญิงยังคงมีเสน่ห์ไม่เสื่อมคลาย วิญญาณหญิงโกรธจนบิดคอตัวเองออก แต่กลับถูกชายหนุ่มฉวยโอกาสแย่งไป แค่นี้ยังคิดจะทำให้ฉันกลัวอีกเหรอ ยังคิดจะดูดชีวิตที่หลงอยู่ในบ้านของฉันอีกเหรอฝันไปเถอะ คุณนี่ไม่รู้จักคุณธรรมเลย กล้ามาโจมตีฉันแบบลอบกัด เพื่อนร่วมทางอายุ200 ปี เห็นชายหนุ่มไม่รู้จักคุณธรรมถึงเพียงนี้ วิญญาณหญิงที่โกรธจนควบคุมตัวเองไม่ได้ ทันใดนั้นก็เตรียมจะฉีกเขาเป็น8ส่วน ชายหนุ่มเห็นดังนั้นจึงคิดจะลองใช้ความสามารถในการผนึกของดวงตาเซวินเทียน แต่กลับพบสิ่งที่ทำให้เขาตกตะลึง หัวของวิญญาณหญิงกลับไม่มีดวงตา ดวงตาของคุณลุงไปไหนแล้ว ในสถานการณ์ที่จนปัญญา เขาทำได้เพียงหลบการโจมตีไปด้วย และพยายามปลุกแมวดำตัวเล็กที่สลบเพราะความกลัว ใครจะคิดว่าในวินาทีถัดมา วิญญาณหญิงกลับมองไม่เห็นเพียงพอ จนตกลงมาจากหลังคาโดยตรง ฉัน คุณกำลังทำอะไรอยู่ รีบปล่อยร่างกายของฉันเดี๋ยวนี้ พี่มู่เหยา ปล่อยเทพธิดาของฉัน มองไปรอบๆเห็นความแปลกประหลาดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในสถานการณ์เร่งด่วน หนุ่มน้อยทำได้แค่ให้แมวดำส่งพลังเวทให้เขา เพื่อให้ดวงตาของหญิงอัศจรรย์งอกออกมาเร็วๆ แต่แมวดำเพิ่งคลานออกมาจากสุสานรวมได้แค่2วัน มันไม่รู้เลยว่าจะใช้พลังเวทอย่างไร เรื่องนี้ทำให้หนุ่มน้อยโมโหจนแทบจะระเบิด พี่เฉียงสำรวจเงา ทำได้แค่รีบสั่งแมวดำให้เลียตรงหว่างคิ้วและปากของหญิงอัศจรรย์ อะไรกันเนี่ย เร็วๆ เข้ากลุ่มสิ่งแปลกประหลาดด้านหลังกำลังจะมาถึงแล้ว จากพี่สาวกระโปรง ลุงประหลาดคนนั้นบังคับให้ฉันจูบเธอ จะฆ่าจะเฉือน ต่อไปเธอต้องไปหาเขาทั้งหมด อย่าจูบอย่าจูบไม่เอานะ โอกาสดี ฮึ มองฉันตรงๆ ไอ้ลูกหมา